สิห่อเมี่ยงติ
เนาะ หน้าบ้านพี้ละ
ดีบ่
พ่อใหญ่จะกินลาบมาทางพี้นะ
อันนี้ลาบเด้อนี่ ลาบ ลาบยโสของแท้ ลาบยโสของแท้ ครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา พ่อใหญ่ แข้วบ่มีก็ตุเลียตุเลียไปเตะเข้าโกโลดครับพี่น้อง เน้นเป่าก็พอดีตื่น ฝ่ายนี่คือสิแม่นย่างปลาเนาะนี่เนาะ ย่างปลา อันนี้ย่างหมู
เอาไปซื้อข้าวปุ้นท่านมาได้
ฝ่ายพุ่นก็พ่อครัวแม่ครัว
แม่นครับ ซื้อไม่ได้ปลา
ได้ละ ปลาค่อน้อยเฮาอยู่ไสล่ะ
โอ้ย มันก็รอด
หัวเผา ย่างหลายอยู่เด้อ ปลาเด้อ ปลาลงดี ปลาลงดี
ว่างปั๊บลงด่วน
พุ่น ยังแซวอยู่ตรงนี้
มาเบิ่งเสบียง
เอาเบิ่งเสบียง
พุ่นกับพุ่น ปลาเผา ยืนเฝ้าอยู่ จระจแร บัดว่าไงว่า ใจฮ้อนนะ
พ่อจำไอ้เสบียงตรงนั้นได้ไหม
มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้
ได้ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ลูก
ปลามันหมดแล้ว
จูจะค้ำดูเด้อ เดี๋ยวเอาน้ำมันลอง จะแค้นอยู่บ่
ควรดีวะ
แต่ยังกินนั่น ลาบ ลาบ ลาบ
ไปพักกินไป
ได้ลาบ ได้ลาบ
ดีบ่ดีกันบ่เป็นก้างเขากินได้หมดเลย
บ่ให้หลาย เทื่อละน้อยบาด ย่านแค้น
บ่ว่างกันนะว่าอยู่กินเลย
ย่านแค้น แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
นั่น นั่น
แม่นอยู่บ่
ม่วนหมู่นี่ยังมีอยู่อันนั้นบ่มีเด้ กินได้คือกัน ขออย่างเดียว
ข้าวเช้าครับทุกคน ข้าวเช้า
บ่ล่ะ
กับลูก
ลาบยโส
บ่แบ่งเจ้าคนน้อยคือ
บรรยากาศบ้านๆ ครับ ครับ แบบวิถีจริงๆ วิถีชาวบ้านจริงๆ นะครับเนี่ย
ต้มปลาป่นไว้ครับผม ต้มปลาป่นไว้ มันบ่ได้กินมาพร้อมเบิ่งพร้อมกันนี่ คนหนึ่งขึ้นมาเอาเกียใส่ คนสองขึ้นมาเอาเกีย คนสามขึ้นมาเอาเกียใส่
ตัวใดอีกมันด้วย
ว่าจะลูกนี่แหละ
หนังมัน
ว่าลูกไปเลย กูเห็นว่าได้ขึ้นมาเอาเกียใส่ กูก็อยากใส่นำ
รู้สึกฟันไม่มีก็ต้อง
บรรยากาศกินข้าวยามเช้า
หอมอย่างไว้
ลาบยโสคือเก่า บ่พลาด ของแท้
ขาหมู
ไปนำเพิ่นอยู่มื้อนี้ ไปเพิ่นเนี่ยแต่ว่าเพิ่นกิน แต่ที่ว่าไปละมื้อ
เอาว่ะไอ้จานนึง
ประธานไอ้ซีมเนี่ยปลาก็ได้ยิน
กิน
มันคือเบิดเลยจ้ะ
หัวเดี๋ยวหัวมัน
นี่วันดีผู้ใหญ่บ้าน
คนดีเนี่ยเขาบอกกินเลย
แต่ละวันของใหม่นะก็มา
ผู้ใหญ่บ้าน ภาควันดี
กราบ
200
เกี่ยว
มา
เพื่อนหนาวบ่มา
โอ้ข่อยเราไปเป็นปนแก้วบ่นี่
คนแล้วหลดหนาวบ่มาเมื่อคืน ไปบ่เฮาบ่ไปหัวห้ามหนาวบ่
เขาปุ่นกับแม่พระท่านดอกพี่น้องเอ้ย
มาท่าน
บ่
มาอีกว่ะ
ให้เพื่อนไม่เงี้ยนั่น
แม่นกินได้ยังทำไมไม่กิน
เอาพ่อใหญ่ดวงมันคือมากินเลย
มันไม่ใช่ถูกแล้ว
ไหนช็อกโกแลตอ่ะ ขอ
แล้วกินแล้วเบิ่นล่ะ
ขึ้นมา เอาอีกที่บ่ปลาน่ะ
ขอสัก10 อันได้ไหม
เอาปลาคอมาบัด
เอาจนนี้
ปลาคอซื้อบ่
นี่อยู่บ่
มันใส่ไงอยู่ปลาคอ
นั่นแหละ
นี่เหลือบ้านเฮานี่
บ่โลเท่าไหร่
ตัวละร้อยเท่าไหร่เท่า
อร่อยไหม
มันตัวละจักโลตัวหาเกียที่ล่ะ
มันเป็นเรื่องเตี้ย
มาแล้ว
มอบเลยให้
บ้านเฮา ถามมันก็ได้ว่าไง
ข้างไหนเดียว
แล้วเรานี่ สาขากัน
บ่อยู่สากินน้ำเด้อบ้าน
ไปละ
ว่ายังจำได้ก็บ่มีต้อน
เก่งมากเลย
ตลาดเขาก็ขาเนาะ
เขาบ่ด่า
ไปโรงเรียนเลยครับไปโรงเรียนไม่ใช่จริงเลย
ก็ซื้อก็ยังว่าอยากไปเล่นให้รู้
ไปกับพ่อใหญ่นั่นนะ
ไปเซเว่น
อ่านกินแม้กระทั่งคน
มีเซเว่นด้วยเหรอบ้านเรา
บ่ว่าหรอกไปยังปอก
เครื่องนึงเลย กิน
เออเดี๋ยวเทียบไปเทียบมาละการเล่นถูกต้องเด้อเทียบได้เทียบหัวลงอยู่เด้อ เริ่มที่สุดการเล่นที่ดีที่สุดเลย
เอาไปเล่นของลุง
ไปอยู่ข้างหน้าหนูถึงจะเห็น
โน่นไปอยู่ตรง
อยู่ข้างหน้านู่น
อย่าไปกด
ข้างหลังไม่มี
อยู่ตรงที่เป่าน่ะ
ไปอยู่กับพี่เปา พี่เปาน้องนั่งด้วย นั่นนั่น
ไหมนั่งไหมนั่งนั่ง
บ่ดูบ่สน
นั่งไว้
จัดการได้นะเวการจัดการได้นะล็อกข้อได้นะ
เนี่ยไม่เห็นร่องกิน
บ๊ายบายด้วย
จะเนื้อ
แบบบ่
ฮัลโหลเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหลอุด
ไหนว่าว
นู่นน้องบนหนุ่มตาดีแล้วลงแล้ว กินมาลงแล้วฝนตก
เด็กน้อยตัว
เอานี่ใช้น้ำนี่พ่อใหญ่ที่จริงนี่เขาต้องเอานี่ใช้น้ำด้วยนี่
ปลาคอนี่ปลาคอ
แม่ไปเห็นเนี่ย
บางคนหลอนจนเขาบ่อยากดอก
มันก็น้อย
โอ้
มันยังบ่ได้หรอก
พอตลาดแม่เห็นหลังนี้ขายรถขายรถเนี่ย
พ่อเขาไง
เบิดแล้วมันเบิดแล้วมันบ่พอกิน
บ่แม่น
บ่พอกิน
นั่นฝากมานี่ล่ะ
เยี่ยมไปปะนะ
นี่ผมซื้อแล้วจ้องมาสู่สู่แล้วจ้องนั่นแหละเป็นนี้ระบาด
โอ้หาอีกด้วยล่ะ
นี่อยู่กับกล้อง
โอ้หาอีกที่ละบอกกินแล้วมาให้บ่แม่นปลานิ่นเอารถ
แล้วว่าปลาคอมันเหลือตัวเดียว
ปลาคอตัวเดียวของผัวเราแล้วบ่ให้
นั่นล่ะเราบ่ให้
ปลาคอผัวเราน่ะได้เราบอกใจบ่พญาเป้ พญาเป้นี่ก็บ่ชอบ
ก็เข้าใจว่าตัวเดียวใหญ่บ่
ตัวเดียวน่ะก็ของพ่อกี้
เปล่ากินอะไร
ก็นั่นแหละคนเพิ่นบ่ให้ เขาเพิ่นก็บ่ให้
ให้
มันบ่แม่นตัวเดียวอันนอนอยู่กับ
แต่นี่น้ำเอาเย็นเนี่ยโทษบอก บอกให้ดีไป อันนี้เก่าซะ
โดนมาตุ่มมาห้อมกันผมก็เลย
เดี๋ยวสิโทรหาใจอยู่ดอก
โอ้ดีเลย30 ปีมา
บ่อยากจะปลาคอ
จัก30เห็นจัก30หยังล่ะบ่เห็นจักเที่ยจักคนนี้
จักสี่ห้าตัว
ย่างปลากินพี่น้อง
อย่างเดียวมันบ่ยิง
มีเนื้อมีหยัง
เนี่ยครับ
เนี่ยกับนี่อยู่สบาย
ไปจังไหน มาเริ่มไปจังไหน
หาหมูได้บ่ก็
ไปนะบัด
ไปจะได้บ้านเฮาไปนี่
ครับปนี่
ไปนี่เก่า ยังไม่ได้ไป
จะบ่ได้ไปซื้อ
อืม ไม่ย่างไปเอา
น้ำยาอีที่หาลูกลูก
เออนั่นล่ะ
มันใส่นี่ก็ไป
นี่ละ
มาเลยครับ
ในนี่แล้วขายถือความ
เดี๋ยวผมเอา10 โล
มาถึงหา6 โลน่ะแต่ว่าเราก็ขายถือ
ได้สั่งลาบมัน
โอ้เรา ตัวใหญ่เด้บ่คือตลาดเด้ อันนี้เจ้ายี่ปัวเด้นี่
บ่ยี่ปัว
ยี่ปัวอยู่บ้านเฮาเนี่ย มันเป็นซาปัวเด้
แต่ผมจะว่ายี่ปัวอยู่นี่โอ้ยสบายเลย
ปัวอยู่นี่ล่ะ
แน่นอน
นี่แล้ว
แน่นอน
ตุ้มไปขายนี่ก็ออกจากนี่แล้ว
ดิบแบบนี้
ยี่ปัวยี่ปัว
ปัว
โลละบ่แพงเด้
เห็นครับกินไปเรื่อยๆนะครับบ่ต้องว่ามันสิเบิดบ่ต้องยอม เต็มที่เลยครับ
อืม ห้ามยอมสิ
ได้ยอมบ่ต้องยอมครับไปเลย
ใส่เลยครับหมูน่ะ
ได้เลยหมู
เลือดลาบกินนี่ไม่ได้ใส่ข้างลาบลาบลาบ
เบิดซื้อไหมเฮา
อันจงที่หัวมันเด้อไว้พอเด้อ
เฮ้ยยังว่าได้กิน
กำลังเสบียง เต็มที่
หลายอย่างอยู่
บ่อิ่มหรอก ห่อให้พ่อแน่ว่า
เรื่องผู้ใดทำให้ยาโซ่ เออ ข้าวปุ้นบ้านเฮาเขาเจ้าบ่แปลงสีมันเนาะ
บ่แปลงสี
เออ
หยิบธรรมชาติ
ว่าอยู่ทางไทยเฮาบ่ได้เนาะ แม่นขาว
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวเช้า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนี่ ให้เบิ่งบรรยากาศ ให้เบิ่งบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
โอ้ย ดีคักจังวะ
พ่อเฒ่าแก่เพิ่นมาแต่ขอนแก่นพุ้นเด้นี่ บ่แม่นมาใกล้ๆ เด้
เออ คนมัญจาคีรี
เอ้ย มันเมื่อมาจากเมืองมัญจาคีรี เมืองหมอลำพุ้นเด้
คนปากซี่ครับ
คนปากซี่
คนปาก
เออ คนปากซี่ พี่น้องเพิ่นเบิดแล้วนี่
อย่ามาเถินตับมันน่ะด้วย
โอ้ย ตับมัน
โคนมันน่ะ อันนี้มันสุกแล้ว
อันนี้อาเมียนบัดนี้ เนี่ยบ้านโอ่งบัดนี้
ไปเลย ละ
เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย เออ บ้านตกแฮงๆ เด้อ ทางเรื่องลงท่าบ้านข่อยนี่ เออ แต่ว่าคิดว่าสิมาอีกอยู่นี่เพิ่นเนี่ย เบิ่งท้องฟ้าโลดพี่น้อง
เออ จัดเลย จัด จัดเลย
ไฟย่างเด้อบัดมาเบิ่งไฟย่าง อันนี้มีย่าง ย่างหมู
แจ็คเอาเนาะ เอาโลดเนาะ
อันนี้หมู
เออ เอาตอนนั้นละเพิ่นว่า เออ เพิ่นก็สิหิวตัว
คนย่างก็บ่แม่นคนธรรมดาเด้นี่ครับ หุ่นว่ามันดาราต้องคัดเอาเด้
หูดับเด้
โอ้ เฒ่าแก่ผู้นี้ครับ เฒ่าแก่รถเกี่ยวผู้นี้นี่ เอามาย่างหมูสู่กิน
เพื่อสิมีเวลาว่างมาย่างให้กิน
เอ้ย
ตกซื่อดอกครับ
ฝนตกบ่ได้เกี่ยวข้าว เออ ปกติบ่ว่างเด้นี่ครับ เป็นเงินเป็นทองเด้เพิ่น เวลาเพิ่น แต่บังเอิญมื้อนี้ไปไสบ่ได้ครับ น้ำท่วมข้าว เขาบ่จ้างครับรถเกี่ยว เบิดสิทธิ์
เบิดสิทธิ์ครับ
ลงท่งบ่ได้
ลงไปไสบ่ได้เลย
ลงบ่ได้ เพราะว่าลงไปแม่นได้แก่โลดนะครับ แม่นได้แก่กันโลดนะ
ซี่โครงมันแก่สูงเขาเห็นบ่
ว่าแล้วกันมันสิโดนใช้เวลาอีกเกือบเที่ยงพอดี
ยากไปเรื่อย
เดี๋ยวรอสักครู่ ตอนนี้ก็กินพุ่นน่ะ กินไปแต่แซ่บคักเด้พุ่น ร้านไส้ข่อย อั่งเปา เอา มือก็เปื้อนแล้วพี่น้อง
ไม่ได้เบรกนะ เดี๋ยวย่านเจอ
มันบ่ได้บรรยากาศเด้กันเลย
คุณน่ะลาบกันยังคือเก่าอยู่
กินก็
มีผู้อยาก
กินก็กินสองคนกับเมียมันบ่แซ่บว่าซั่นแล้ววะ บ่มีหมู่ บ่มีหมู่กินบ่แซ่บ เบื่ออาหารว่าซั่นแล้ววะ เบื่ออาหาร
เอาตัวแก๊สไป
ขวมันเลยบ่
ขวไปโลด กินบาดนี้ ไปหาลองเพลงอยู่ตรงกลาง
แก้วเฮาไปไสหึ โอ้ หลงแก้ว
ไปไส มันไปตัดหญ้าหรือเปล่า
นี่เด็กแก้วเอามากองไว้หยังนี่
ตู้แก้ว นี่ไง
หมู หมู
ตำราสิ แก้วบ่มีอยู่
เอาเปลี่ยนแล้วมาเอาแบบนั้นได้แล้วว่าคันสุกมันหยาบเนาะ
กินน้ำตอนเดียวมันลูกนี้ซ้ำ ผิดคู่เขาอีก กูไปยังใช้บ่ได้
บ่แม่น บ่แม่นพ่อใหญ่
เดี๋ยวจะมันเดี๋ยวได้เคยกูบอก
บ่ มันเป็น มันมีทีเด็ดอยู่ครับ ร้อยผู้เฒ่ากินน้ำก้อนว่า
มันมีทีเด็ดทีหลังอยู่
มาฮอด เขาย่างไก่เนาะ แหนขาไก่ก่อน มันชั่วสิแหนแล้วสิดึกทิ่มก็บ่ได้ มันซี้นมันมา แต่แหนขาไก่อยู่บัดนี้ บ่แล้วจักเทื่อ โอ้ย ผิดสูตรเด้อบัดนี้
ว่าแม่นเฒ่าแก่พาไปเลี้ยงทะเล ตอนขี่รถไปเนี่ยซื้อไก่ย่างนำข้างทางให้กินได้ข้าวเหนียว พอไปฮอดทะเลบัดก็สั่งปุ้น
ปลาหมึก
ปลาหมึกเผา ปลาย่างเผา กินบ่ได้บัด อิ่มไก่ก่อน
เขาขา เขาเอิ้นว่าเขา
เออ
เขาจัดการ
เขาจัดการ บาดเขาประหยัดเงินเด้อบาดนี่
เออ
มีแต่คนนั่งเบิ่งเนาะ
เป็นจังได๋ โดนเต็มเต็ม
โอ้ย โดนเต็มเต็ม
เขาหักขาไว้ เขาหัก
ทีหลังอะ ขี่รถไปอย่าไปกินนำรถ
อย่า
อดหิวไปเลย
อดหิวเลย ไปกินทีเดียว
ยังสิแล้วเขา
บ่ทันได้นั่งเบิ่งเขา
ไปนั่งชายทะเลก็สั่งปลาหมึกย่าง กุ้งย่าง อิหยังทะเลมา กินบ่ได้ อิ่มไก่ก่อน
ตามไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วพี่น้อง ไปฮอดไปเห็นลูกชิ้นเป็นตาแซ่บ กินลูกชิ้นเบิด โอ้ 199 เออ บ่ได้แท้ลูกชิ้นละถืกไม้ละ 5 บาทนะ เออ เลยบ่ได้กินปูซ้ำ เพราะว่าอิ่มลูกชิ้นกับตำบักหุ่ง ซ้ำมานำมีไอติมพร้อม เออ สิเหลือบ่บัดนี้
จริงๆ
ทั้งอิ่ม
ส้มตำครบเลย
สรุปแล้ว
สรุปแล้ว 199 ซื้อลูกชิ้นมาโลหนึ่งกินบ่เบิด เออ โล 40 บาท 50 บาท
มาฮอดทะเลยังบ่อยากกินตำบักหุ่งอยู่ 180 บาท ใส่โฟมมาซ้ำนี่ หยุมผู้ละคำเบิด
แล้วใส่ก็จะเตรียมครกเตรียมหยังไปนำรถบ่
แซ่บบ่ว่าดอก บ่แซ่บตำ
เออ มันก็ตำขาย
อยู่โคราชครับ
เออ ดวงมันน่ะย่างงานเดือน เอามาแหนจักอยู่
เอ้ย อย่าจับ มันติง มันติง
เนี่ยนะขนม
เออ
แกะยัง
เออ กินหน้าขึ้นที่ไปเลย เออ โอ้ย ว่าสิปาบ่ได้เอิ้นมา สิไปคาราโอเกะได้มื้อนี้เป็นจังได๋ ว้าย เดี๋ยวนี้กำลังได้ยินมันไปกู้เขาได้เนาะ
มาทางนี้ก็ผู้เฒ่าแล้ว โสกันอยู่ ฝ่ายหญิงทางนี้ ทางนี้ฝ่ายชาย กำลังย่างหมู
เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ นี่ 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 แม่นหมดนี่ พุ้นน่ะ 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 เห็นบ่
ไม่รู้เอ้ย
ฮะ
อีกจานหนึ่ง
นี่ บ่
ปรุงเพิ่มไหม เพิ่มไหม
พี่ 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 หมูหลาย แนม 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 เห็นบ่นี่
โอ้ ธรรมดาสิให้แนมเลย
เนี่ย พี่ พี่ พี่
อะไรดูสิคะ
เออ เนี่ย พี่เป็นถังอยู่นี่ เป็นถังอยู่นี่ เป็นถังอยู่นี่ เอามา มีแต่
ไม่ได้ ไม่ได้
ไปเลยให้เดือน
จังว่าว่าสิไปเปิด จังว่าสิไปเปิดคาราโอเกะอยู่นี่
เพื่อพี่โบนัสมา
ทางนี้เขากำลังทำสัญญาณ
รับเลย รับเลย
ต้อง ปูต้องแกะกระดองร่วม ร่วม ร่วม ร่วม
มาแล้วหลานข่อย หลานสาวข่อยบัดนี้
รักกัน รักกันไป รักกัน รักกัน
ต้องร่วมกระดอง
เห็นเอื้อยแล้วบัดนี้แล่น
แกะกระดองหลายๆ อันน่ะ มาร่วม ร่วมแล้วมาปรุงเครื่อง ใส่ไข่ตี ใส่ไข่ เอาไปหยอดตามกระดอง
โอ้ย
อันนี้ม้วนผู้เฒ่า
ไปละบาดนี้ ไปนำเอื้อยแล้ว ไปนำเอื้อยแล้วพุ้น ขี่รถไปพุ้น บรรยากาศ โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง บรรยากาศตกแท้ละมื้อนี้ ตกมาอีกแท้แล้วละ บ่รอดดอกทั้งตก ตกแท้ๆ
มื้อแลงนี่คันลุกได้ก็จังสิไปคาราโอเกะนำเด้อ
โอ้โห สิอ่านไปคาราโอเกะบ่ได้เพิ่นบุ บ่ธรรมดาเด้เพิ่น บ่แม่นธรรมดาเด้ สิไปคาราโอเกะพุ้นเด้ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บย่างแล้วนี่แซ่บก้อนอ้อมกันนี่นั่นน่ะ บ๊ายบาย